บริษัท PricewaterhouseCoopers หรือ PwC ได้ทำการสำรวจ Global CEO Survey ครั้งที่ 18 พบว่า CEO อาเซียนมีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจโลก และรายได้ของบริษัทในปี 2558 จะเติบโตสูงที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับผลสำรวจของ CEO ทั่วโลก โดย CEO อาเซียน 49% เชื่อว่าเศรษฐกิจโลกจะดีขึ้นในช่วง 12 เดือนข้างหน้า เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 45% และสูงกว่าความเชื่อมั่นของ CEO โลก เฉลี่ยที่ 37% เป็นผลจากเศรษฐกิจในภูมิภาค และเศรษฐกิจในประเทศฟื้นตัว หลังก้าวเข้าสู่ AEC น่าจะดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเข้ามาเพิ่มขึ้น ขณะที่การขยายตัวของสังคมเมือง และกำลังซื้อของชนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้น ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้